ลังนะฉันจะล้มทำไงเออไม่ล้มแล้วค่อยๆเดินไปหนูกินหนูฉิบวายได้ไหมหรือไม่ได้เราขับรถนะได้อยู่เนาะอยู่ในน้ำชิ๊ ไอ๊ยสต๊าฟน่ารักคนน่ารักมากตอนนี้เราอยู่ออยสเตอร์ฟาร์มนะคะตอนนี้เรากำลังจะแกะออยสเตอร์สดๆเลยเนี่ยเขาบอกว่าต้องทำอย่างนี้แงเข้าไปเดี๋ยวมันจะต้องไม่เห็นทำตัวเองยังไงวะเนี่ยอันมืด ไไม่ด้กุ้งเค็มเลยนะกุ้งเค็มเหรอโธฉันหักมันอะแล้วเราก็ใส่อันนี้ของเราแล้วเราก็ใส่ซอสของเราโอเค เลิศมากมีกุ้งด้วยปลาเต็มเลยเดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะไปถ่ายกับปลาโอ๊ยปลาเยอะปลาบริม ทุกคนเห็นช่วยฉันไหมใช่ถ้าฉันล้มเขาจะหัวเราะ นะเนี่ยปลาเต็มเลยทุกคนเห็นไหมปลา my god จับได้ไหมถ้าว่าฉันจับปลาได้ไหม,ไมไดอดมมันไม่ให้จับว้ยแม่ลมมันพัดอยู่หัวเรือด้วยสิอ,อันนี้เราเตรียมมาเองได้นะคะทุกคนเขาบอกว่า B y O bring your own นะเพราะฉะนั้นเขาจะมีวายให้เราหนึ่งแก้ว welcome drink หลังจากนั้นเราก็ mm hmm. welcome my drink <laughs> welcome my drink how you open โอเคไม่เป็นไรหรอกไม่เห็นอย่างงั้นเริ่ม มีเศษเนาะใช่ถ้าเราแรกะแตกเฮ้ยไ,ไม่เข้าเข้าแล้วโอเค You guys tour. I was out here setting up. The water was over these tables. That's how fast oh, that's, that's how fast bad, yeah. the tide is going down today. Sorry. I'm like at uh, it. <laughs> cheese. Cheese. Uh, yeah, I'll be back in a moment to open stuff. Thank you. Does anyone, I'm just gonna get some water. Does anyone need any water? Yeah, us. Yeah, so if I bring well, a few you. bottles, yeah. Yeah. cheese. อาหารพานหรือวา <laughs> เอาให้เห็นคนกรุ๊ปเราวันนี้มีค่านี้นะคะมินิกรุป๊ป <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับแล้วเนี่ยโอเคหมดแล้วนะคะทุกคนเขาก็เลยบอกว่าเสร็จแล้วให้เรากลับ กลับไปที่เรือนะคะซึ่งเรือเราจอดรออยู่ตรงนู้นนะคะเรากินเสร็จแล้ว h e y w e a r e Sydney Oyster Farm tour m o o n ี่ม o นี you can book guys very very good day very Oy oyster very fresh ขอบคุณที่รับเชิาเพี่ค่ะทุกคนวันนี้จบทริปนะคะ ซิดนีย์ออสเตอร์ฟาร์มทัวร์นะคะแอดมูนีมูนีเรามาชิมออสเตอร์สดๆนะคะซิดนีย์ร็อกออสเตอร์ Enjoy.